เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมทองแดงเบญจปักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1เมืองสมุทรสาครประกอบไปด้วย ตำบลมหาชัยตำบลพันท้ายนรสิงห์ตำบลโคกขามตำบลบางน้ำจืดตำบลคอกกระบือตำบลท่าทรายตำบลโกกากและตำบลบางยาแพรก ตำบลท่าฉลอมครับ ผมมีเรื่องที่จะอภิปรายเรื่อง โควิดนะครับ ในสมุทรสาครในปัจจุบันนี้ในวันนี้ครับได้รับรายงานว่ามีผู้ติดเชื้อนั้นจำนวน517ราย ในยอดรวมทั้งหมดนั้น 10,960 ราย โดยเฉพาะในเขตตัว สะสมทั้งประเทศนั้น ในตัวสมุทรสาครนั้น9ตำบลนี้ มีจำนวนประชากรหนาแน่นแล้วก็ มีจำนวนโรงงานอยู่ประมาณ 3,743 โรงงาน ประชากรที่ติดเชื้อตอนนี้ท่านประธานครับ มากมายมหาศาลเลยเหมือนกับเราวางระเบิดเวลาไว้ ในครั้งที่1ในระลอกที่1และระลอกที่2นั้น เราปิดประเทศหรือเราปิดจังหวัดสมุทรสาครในระลอกที่2เนี้ย ตรงนี้ส่งผลให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาก็เหมือนว่าเอาระเบิดเวลานั้นไปวางไว้ทั่วประเทศแล้ว โดยเฉพาะ ในตัวจังหวัดสมุทรสาครนั้น การติดเชื้อนี้ วิกฤตมากทุกคน วิ่งหา หรือจองวัคซีนแต่ไม่มีให้ ส่งผลกระทบ จากการติดจำนวนกว้าง ไม่ว่าจะเป็นครัวเรือนภาคเอกชนและโรงงานอุตสาหกรรมร้านอาหาร จนกระทั่งวัด ซึ่งเป็นที่อยู่ของพระภิกษุสามเณรก็ยังติด ทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือและป้องกันในเชิงบูรณาการ แต่ในสิ่งที่ขาดคืออุปกรณ์ต่างๆบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะวัคซีนที่ไม่มีเลยในสมุทรสาคร มีแต่ไม่เพียงพอ มีแต่ไม่สามารถที่จะ ช่วยเหลือประชาชนได้ในเวลานี้ ในจำนวนประชากรจังหวัดสมุทรสาครนั้นจึงวิงวอน ในส่วนภาครัฐและกระทรวง สาธารณสุขนั้น ได้ช่วยส่ง วัคซีนให้พอเพียงที่จะดูแลคนจังหวัดสมุทรสาคร 800,000 คน แต่ ก็มีแรงงานที่อยู่ ต่างคนแรงงานที่มาจากต่างถิ่นด้วยและก็แรงงานต่างประเทศด้วยจำนวนเกือบ2 ล้านคน เราจะทำยังไง จนถึงปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานไทยกาเมนต์ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะดูแลได้เลยท่านประธานครับ ส่งผลให้เกิดวิกฤตทางโควิดทางวัคซีนนั้นเกิดขึ้นที่สมุทรสาครมากมายเลย จริงๆแล้วถ้าเราแก้ไขปัญหา นั้นง่ายมากถ้ารัฐบาลจะทำ อย่างเช่นสมุนไพรที่เป็นที่มีอยู่แล้วในประเทศไทยเราเนี่ย เราช่วยกันเรามีศูนย์วิทยาศาสตร์ เรามีสถาบันต่างๆที่ให้การวิจัยและก็ดูแล แต่ทำไมเราต้องซื้อจากต่างประเทศ แต่ทำไมเราจะต้องเสียเงินไปต่างประเทศอย่างนี้เราเป็นมาตั้งหลายระลอกแล้วแทนที่เราจะ ตั้งหลักที่จะเอาสมุนไพรนี้เข้าเป็นวัคซีนหลักหรือเข้าเป็นตัวยาหลักที่เราจะใช้ในประเทศไทยเราโดยที่ไม่เสียเงินตาไปต่างประเทศ รัฐบาลทำอะไรอยู่คิดอะไรอยู่คิดไม่ออกหรือไงครับเพราะฉะนั้นจึงเรียนไปทางท่านประธานว่า สมุนไพรของประเทศไทยเรานั้นสามารถและก็หมอในหมอโบราณหมอ ของไทยเราเนี่ยยังสามารถที่จะดูแลได้ เราต้องเสียเงินตาไปจากต่างประเทศเพราะนั้น จึงกลับยังวอนว่ารัฐบาลนี้ไม่สามารถจะดูแลได้แล้วเพราะ ระเบิดเวลาที่จะสั่งปิดสั่งปิดสั่งปิดตอนนี้ปิดสถานบริการต่างๆนั้นก็ส่งผลให้ ภาคแรงงานและก็ประชาชนที่อยู่รอบๆข้างนั้นได้รับผลกระทบมากมาย เพราะนั้น จึงเรียนมาว่าเรียนท่านประธานสภาว่า ในสถานการณ์แบบนี้ เหมือนกับรัฐบาลนี้ ส่งระเบิดเวลาไปตั้งไว้ทั่วประเทศและทั่วทุกชุมชนไม่ว่าจังหวัดสมุทรสาคร หรือจังหวัดนครปฐมหรือจังหวัดต่างๆที่อยู่รอบข้าง ส่งผลให้เรา จะมีระเบิดนั้นเต็มไปหมดเพราะฉะนั้น จึงเรียนว่ายังไงสมุทรสาครต้องมีวัคซีนเพียงพอนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ